สวัสดีครับ วันนี้ มีภัยพิบัติเกิดขึ้น มากมายนะครับ โดยเฉพาะแถวภาคเหนือของประเทศไทยนะครับพี่น้องแม่สายกำลังเดือดร้อนหนัก นะครับคำถามก็คือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเขา นะครับ ซึ่งแน่นอนก็ยังไม่มีการศึกษานะครับ แต่องค์กรหนึ่งนะครับ องค์กรหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ที่เกี่ยวกับประกันภัยนะครับเขาได้ศึกษาโดยภาพรวมนะครับ หัวข้อตั้งชื่อว่าเป็นเศรษฐศาสตร์ของโลกร้อนนะครับ เศรษฐศาสตร์ของโลกร้อน นะครับเขาศึกษา เขาเรียกว่าดัชนีนะครับ ดัชนีเศรษฐศาสตร์ โลกร้อนนะครับ ศึกษา 48 ประเทศทั่วโลก นะครับ 48 ประเทศโดยเศรษฐกิจเนี่ยรวมกันเนี่ย 90% ของ GDP โลกครับ แล้วเขาก็รายงานออกมาเป็นภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าสีเขียวๆเนี่ยแปลว่า เสียหายน้อยนะครับ เสียหาย ใน ปี 2050 นะครับ ความเสียหายที่เกิดจากภัยพิบัติธรรมชาติที่มาจากโลกร้อน เช่น น้ำท่วม พายุ ภัยแล้ง ไฟป่า นะครับ รวมทั้งโรคระบาดด้วยนะครับ ถ้าสีเขียวๆเนี่ย แสดงว่าจัดอยู่อันดับต้นๆ แปลว่า ภัยน้อย เสียสูญเสียน้อย แต่ถ้าสี เหลืองสีส้มเนี่ย เสียหายเยอะ นะครับ เสียหายเยอะ แต่ก็คิดโดยสรุปทั้งโลกนะครับ ในปี 2050 เนี่ย จะเสียหายถึง 18% ของ GDP นะครับ 18% ของ GDP นะครับ มันสูงมากๆ สูงกว่าดอกเบี้ย ธนาคารอีกนะครับ ลองมาดูแต่ละประเทศนะครับ ลองดูสีก่อน ถ้าสีเขียวเนี่ยเสียหายน้อย สีเหลืองๆหรือสีส้มเสียหายเยอะ ประเทศที่ เสียหายน้อยที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งคือน้อยที่สุดนะครับ อยู่ที่ อันดับหนึ่ง นะครับ ฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์ อันดับสอง สวิตเซอร์แลนด์ อันดับสามออสเตรีย นะครับ อันดับสี่โปรตุเกส อเมริกาอันดับเจ็ดแคนาดาอันดับห้านะครับ มาดูแถวจีนอ้าวจีน41นะครับ จาก48ประเทศครับ ไทยสีส้มกว่า นะครับ44 นะครับ ออสเตรเลีย14นิวซีแลนด์นี่ก็น้อยนะครับ18อินโดนีเซีย48นะครับบวยสุดนะครับ คือเสียหายเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้น อินโดนีเซียจึงได้ย้ายเมืองหลวงนะครับ ญี่ปุ่นอันดับ11นะครับ เขาบอกว่าในเอเชียเนี่ยนะจะสูญเสียถึง 25% ครับ 25% ของ GDP แปลว่า1ใน4ของรายได้ ต้องจ่ายไปกับความเสียหายที่ตรงนี้ นะครับ และแถวนี้ซาอุนะครับ34นะครับ นี่คือภาพรวมของทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ในอนาคตยิ่งโลกร้อนเยอะ ภัยพิบัติยิ่งเยอะพายุยิ่งรุนแรงนะครับโรคภัยไฟป่าสารพัด นะครับทางออกมีที่จะแก้ปัญหาโลกร้อนแต่ว่าพวกผู้นำเขาไม่เอา นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาฝากความหวังไว้ที่ประชาชน นะครับเอาแค่นี้นะครับ